ขายเนยพาาร์ดอมีเกี่ตั้งเสียงไหมีเตี่ยหมือน้า <15. S 2> เหมอาโอเคเอหมดายาอมมาตางนั่นแหละสรรพนาสชาเนะจอกขาเหงอ่อจอกขาเหง้าหนึ่งหมืน่นสองหมื่ิกอเสียงอะไรอ่ะอ๋อสามหมืน่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมืนเหม,มืนหม่น เจ็ดหมื่นปลาเหงเจ็ดหมื่นก็ไลยเยมันได้ข้าวถาของล้งเอาแหละได้ข้าวพีงเลยเนาะ,อะเออว่างไรก็ไม่เอาตู้มือวานเลยนะ,ะ <c oughs> มาช่วข้าพี่น้องค่ะวันว่าขายปลาเนื้อพานแค่ระคะเจ็ดหมืน่นห้าเฮงโอเคโอเคมาเกี่กกยพกกวพานปีงเนื้อพานปีงพี่น้องเข่ามาขายพานไม้เห็นแคบราคาเราพานชดุดชดเมืองป่วนเกี่ยวขาน้ำเพลพาน น้ำพรพานเนื้อสาพานอันนี้เตาน้ำพรมันีก้อนเสียงวันนาไหลพานกันอ่ะมาไขวานพี่หนวดขาใจคาดเ็ดน้ำพรพานค่ะอันนี้นเนื้อสาพาน,าพน,นอได้หรอตามากินเ<ต>้อะปีหน,นะเออกขาออกขาให้แฉ้มๆหน,น,น,อาาน่อยน้ะมันเนื้อสาพานเอาไปได้หรอมาขับตอนพียงอะพวงก้าวมาขอล่ะเออออกขาออกขค่ะ แชมป์เดี่ยวครับพี่น้องค่ะไฮน์เนสะพานเฮ็ดซุ่มบ้าครับแขกขน,พนอพี่นาา้องอันเตม่าปักปอยตักที่ไรซ่างเนาะพี่น้องเขาไหลพานพี่น้องวันนาะไหลพานคำว่ามาขายบาา 8, 15, ยอลขนอแปดหมื่นห้าเฮงวะข้าปืนเนาะขอบวปืนกาตังเข้าเนื้อสะพานมาตั้งหลัง เอาเพื่นประกาศซมแฉมแมของขขเหนียกม้นหนจ,จ้ามาลิงพี่น้องเขาอันอะไรให้ซุ่มเฮ็ดซองไว้ทับแขบพี่น้องอันคนนมาต่างที่ขนองในเนื้อสาพ,พานพี่น้องวันกุดไส้เขาในผ่านมาขายว่าวันหน้าเนาะในผ่านมาขายปานเอาส่วนชวบแคบหนาจะดูส่วนชวบแคบหนา ในวางแคบมันคามมันามาได้บ่พูดปย่อยพูดว่าน้ำเพลพานคนแคมอตันไม้เงแค้มหนาเพงมันแคมหนา,าสนาออกมาปีกวนเสงวันนา้าอะไรเอาขาหางยันซุ่มครับตอนพี่น้องแขกเปิดตีมาสาเจ้าองขา,ขา,าเอาลูกเขว้ได้เนาะกลับมาบอนลเสียงมาก็เาเนาโอเคโอเคโอเค Okay, okay, okay.